ยอมทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายอมอายุก็ความโศกเพียงไป
สองสิบ
ไอ้บ่หักก็ตั้งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความโศกห้ามใจ อยู่ในในหมอ มันอยู่ใส่ขอจะได้ยินเสียงฝนตกฟ้าผ่า
กูตั้ง
เรือแกงเอาแต่เรื่องหมอลำบ่เคยเชื่อหมอลำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสกุสคนนะคะ
ร้องบ่บาก็เลยร้องบ่บาคนโสดก็อยากฟัง
น้องไม่ค่อยใหญ่ไปไหนมื่อนี้
อย่าเหตุแบบนั้น
แม่
ชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่า เติมเติม
สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ
เติมคนที่มี ห่วงบ่สนหัวปวดผู้ใดเป็นเอาเฮ็ดดีก็บ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยก หัว
น้องไว้ สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสกุสคนนะคะน้องกับจักสีมาจังไหน
ช่วงนี้
ความกะหรี่ของคนนี่มันอยู่ในหัวใจนะคะน้องเพราะฉะนั้นกันเตยไปเลยสงกรานต์นี้ให้พี่น้องฟังไป มีความสุขความเจริญ โดนเย่โดนเย่ อันจักสีมาจังไหนไหมคะพี่น้อง
ร้องบอกว่าก็เลยร้อง
ความกะหรี่ของคนมันอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะสงกรานต์นี่ก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่จะไปจับคอยผู้ชาย กระจักสีมาจังไหนค่ะสุดไม่ค่อยยั่วปันใด
ยาวยาว
ปากแป้งหนูแน่
ชีวิตของ
หนูอยากถึงปากแป้งไหมคะ
เติมเติมเติมที่เติมเติมเติมคนให้มันเลิก
อยากกระท้อยหนาหน้าเสียวยังมาสู่ฉันยันหลอนเขามามองเสียวยังมาสู่ ใจจอยน้องกับบอมี คือปากขี้โกนี่
ผู้สาวยก หัว
<laughs> สวัสดีนิวสวัสดีสอนนโมผัวเปรมนะจ๊ะ
นมชิดมากชิดรักแร้
อายาวไป สวัสดีแม่ต่อยแล้วก็หลายๆคนนะจ๊ะวันนี้พบกับแม่ค้ายั่วบดๆนะคะสวัสดีคนนะคะ คุณต้องจะตำอะไรก่อนคะวันนี้
ไปกันทอน
ตำทะเลค่ะ
วันนี้ตำทะเลนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยปลาร้าแม่บัวเรียนนะคะนัวถึงนี้ถึงแตกค่ะนัวลึกเข้าไปในซวงและไข่หำค่ะ
แต่งตัวยั่วโพสยั่วโมโห
<laughs> สงกรานต์นี่จะแต่งตัวหีเขี้ยวนะคะพี่น้องบ่ได้เดี๋ยวนี่ผู้ชายสิจับเขาสีอยู่ในน้ำเด้อนี่
สอนนะโมว่ามั่นใจมาตั้งใส่
โอ๊ย ผัวอีเปรมกระเบ้าดูเนาะไปเอิญกันมาเบิงทำไมอีเปรมไปเอิญมันมาเลยฉันบ่เคยย่านมันดอก
ผลไม้สีแดงมั่นจัง
<laughs> ผู้ใดล่ะบา สิบ้างไหนคะ
น้อยหนา
สวัสดีแม่ตันตาลนะจ๊ะผู้ถูกหวยเป็นล้านๆนะคะแล้วก็น้องน้อยหน่านะคะ ที่ไม่มีนมนะคะอายุเรียนโทแล้วก็ยังไม่มีนมนะคะคือกระเทยหน่อยกับมีไปหลายคนแล้วสิไหมค่ะ
สอนนะโมว่าเชิญสาวเปลี่ยนก่อน
ก็เสียงโลกจังเลย อัน จะสิบ้างได้ไหมคะพี่น้องเพราะฉะนั้นพวกเกย์พวกหยังสิเด้อค่ะอย่าแต่งตัวโปโซ่คอยเขาสิล่วงแล้วมันจะแข็งนะคะ บ่ได้ได้มัวเซ็กบ่ได้สงกรานต์เกย์ชอบมัวเซ็กกันจริงๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ
อะไรลูกกินได้แล้ว
สวัสดีซาลาเปาไส้หวานแล้วก็หลายๆคนนะจ๊ะสวัสดีปาใต้นะคะแล้วก็สวัสดีโดนัทนะคะแล้วก็สวัสดีหลายๆคนที่หีเคียวเหมือนกันค่ะ อ่ะพี่น้องขอติดตามหน่อยได้บาทนี่ โอ๊ยมื่อนี้อยากถือปลาแป้งให้ค่ะ อยากถือหลีสูให้ เดี๋ยวเราต้องติดตามแล้ว อันนี้หอยโข่งนะคะเหมาะสำหรับคนหีเคี้ยวแล้วก็คอยเคี้ยวนะคะเนาะสมาธิซื้อไดยูร้านแตงโมแซ่บเวอร์นะคะกับเชิญชวนพี่น้องปองป่ายมาเซิร์ฟเตาะแสบนัวแม่ค้ากับหีเคี้ยวนะคะสวัสดีน้องเอฟซีเซ็กซี่เคียวนะคะกะหรี่ทางกรุงเทพหรือพัทยาค่ะ
สงกรานต์ใส่ชุดนี้เด้อ
แม่สงกรานต์ใช้ชุดนี้เลยบอ
ใส่ชุดนี้
ใครคอยออกไปเลยสงกรานต์พวกเจ้ายักป่าแปลงคอยเลยด้วยคอยอยากอาย คอยเคินได้ ตำอะไรคะคุณต้องอันดับแรก
เอานั่นไง
ตำมาม่าเผ็ดไหมคะ
เผ็ด
น้องมุ้ยเผ็ดมาม่าไหมคะ
เผ็ดกินพริกเม็ดเดียวได้ไหมอ่ะ
เจ้าคือกามไงแท้นี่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 ตำเฮียวจักบาท แต่มาม่าต้องรสจัดนิดนึงนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
ทำนี่ล่ะพอดีพอดีจ้าคุณตอง
แม่ปลาขอดูดนมเนี่ยครับ
โอ๊ย <laughs> จะดูดแห้งไรเด้อฉันจะเสียว
ชุดว่ายน้ำบ่นี่
ชุดว่ายน้ำจ้าแต่ว่าเอามาใส่เลนสงกรานต์ไหมค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลพอควรนะคะ ปาดมะเขือเทศพอควรนะคะ
อวยพรให้แน่
เป็นหยังเสี่ยวผัวตี
สิ ถ้าสิไปเกณฑ์ทหาร
อ๋ออวยพรอีมี่นะตี
อวยพรให้สอนนโมเน
อวยพรให้สอนนโมกับเปรมฮักกันเด้อค่ะพี่น้องสุขเสมอมันแล้วก็สีกันกับเปรมสู้ขวัญขึ้นบันนี้ แล้วก็อวยพรให้คนที่กำลังคัดเลือกทหารนะคะเนาะก็ให้ได้ใบแดงเมื่อสักคนการไปอยู่ในค่ายทหารมันเลิศสุดแล้วค่ะดากออกฮอนตลอดเวลาอุ้ยก่อนเดี๋ยวก็อยากเป็นทหาร แต่ว่าข่อยมีน้องแม่ค่ะข่อยเฮ็ดบ่ได้ ข่อยมีห้องกับหลีแม่ค่ะข่อยไปเป็นทหารบ่ได้เนาะค่ะ
ได้
สวัสดีพี่น้องป้าปายนะคะทั้งเมืองนอกเมืองในอีเป็ดมาแล้วสวัสดีนะเพื่อนรักมันวะแปมกูรักมึงมากกูยังไม่พูดอะไรให้มึงสักคำเลย
ที่สอนนโมว่าแต่งลูกทหารอ่อนสดให้เบิงแน่พะนะ เขามีชุดทหารอยู่
โอ้ย สู้ก็ไปบอกกันทำไมมีเมียสุขของพ่อเมืองพอดีอุ้ย
เออกระดิ่งเนี่ยเขาจะเปิดเพลง
ชุดทหาร
วันนี้จะไม่ว่าเพื่อนเปรมเนาะ
วันเกณฑ์ทหารเออ
วันนี้รักเพื่อนเปรมมาก
โม โมอาทิตย์หน้าต้องเป็นทหาร
เออเออที่ไหนต้องเป็นทหาร
ทหารหญิง
วันเกณฑ์ทหารแม่อ้ายจับได้ใบแดง
เออ อาทิตย์หน้าเป็นคอนเซ็ปต์ทหารเนาะค่ะ ขอมากกับจัดไห่กับทั้งนี่คือกันอยากปะแป้งเพื่อนจังพระอีเปรมตาล
บอไปคัดทหารติจ้าพะนะคะวะ
คอยสิบอพื้นอีเปรมได้ครับพี่น้อง อีเปรมบ่มีคนปะแป้งมันดอกมันแลนไปลงน้ำหรอกครับว่าอย่าหดฉันเปียกหลายสิไหมค่ะมันแลนลงน้ำมันกลับมาบอกคนอื่นว่าสู้อย่าหดกูเปียกหลายทั้งทีบ่มีผู้ใดหดเพิ่นคู่เปรมเนาะค่ะเนาะ
แล้วเหลียวว่าคอยเห็นผู้ใด
แล้วเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นผู้ใดดอก
มื่อนี้แล้วมื่อนี้แล้วติดคนตาตาแล้วแสบหลายแล้วเลยว่าเอามาไปสิได้เป็นนั่งสิบสองอีหลีตีพะนะ
แล้วผู้ใดชอบปะนี่
กู
ทหารสาวโม
น้ำป่ายุใส่นี่ ช่วงนี้สนับสนุนโดยประเด็กแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนสั่งเขามาได้อยู่ที่เพจประเด็กแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนเนาะค่ะเนาะที่พลดไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไป
S A H นี่คือปลายปลายบอก S A H
ปะแป้งอย่างมาปะปอนี่
โอ๊ย ปอทั้งไหนอีก
บักปอ ลูกมึง
ก็จ้างมาสิมาแอบแม่นี่อย่างบุลวก
<laughs>
ปลาแดกซื้อได้ที่ไหนคะ
เพจประเด็กแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนะคะนัวถึงหีถึงแตกค่ะจะมาใช้สันสิโล่งๆเลยยังไม่ทันได้หูจากเพจยุติ
ยายโมชุดเล่นสงกรานต์ขอกราบจ้า
ชุดเล็กสงกรานต์ต้องเปรี้ยวนิดนึงนะคะผู้ชายจะสีสอบปลาแป้งเขาเนาะ
บักตาลบักเทียบักสารละเลว
มันมาผู้ใด
น้ำ บักตาลบักเทียบักสารละเลวน้ำโมแม่
สวัสดีใจเป็นนะคะ
แม่ขี่หูด่างอีตองเขาปั้นดีเนาะสารเลวทั้งสอง
อ้าว
มากหลาย
นะ
เปมกูไม่ได้ปั่นเลย
ประเดี๋ยวแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเลี้ยนฝาเขียวมาไหมเนาะค่ะพี่น้องค่ะนัวอีหลีข่อยซิมแล้วแซ่บข่อยเลยออกมาลองอีก
อวยพรวันเกิดน้องฟ้าหน่อยค่ะพรุ่งนี้วันเกิดน้องฟ้า
น้องฟ้าขอให้เจอคอยแทงหนีจนแสบ
บอต้องเอาแบบนี้ล่ะ
น้องปลาคงชอบ
ผู้ใดเกิดก็ขอให้ถึงสี่ถึงซอกจนแสบแตกมั้งค่ะเจ้าสิบาจังไหน
ยายโม ยายโมอวยพรให้หนูแนมือวันเกิดหนู
เออ ยี่นี่ล่ะ
โอ้ ฉันคือไหวพอดไปแล้วยังไงถือแสบแตกยังมา
แบลแท้อีกู
ทำไมพูดทำถ้าไม่พูดดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นกระเทย โอ้ยไอ้มึงรออะไรนอบักปอบก็เขียดตะบาดนี่ อีเขียดตะบาดไอ้ศูนย์ เจ้าของรอร้ายแล้วมันคือกบคือเขียดจะยังเป็นสิมาหิวพรอยู่นั่นบู
สี่
เขียดตันปาดสิกินชีไก่โปนวด <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้าของแบรนด์หลายๆคนนะจ้าวันนี้จ้างโมต่อหน่อยเด้ออย่าเพิ่งไปเด้อบ่มีเงินเล่นสงกรานต์บ่มีเงินทุ่มเด้อเนี่ย
ชอบจักรแลพี่โมมากเลยค่ะคนเยอะดี
บ่มีขนดอกหนูยังใส่แม่โชว์เลยถอมันจะเห็นรอยพานม <laughs> หมูยอนะคะส่วนผสมของตามาม่านะคะ กุ้ง
อีกูบอกว่าปลาแดกกะหีแม่ค่ะอันใดเหม็นกว่ากัน
ฮี
<laughs> ช่วงตวงตวงทำงานหนักๆเสียกหัวหีออก
ฮี
ปลาหมึก
หัวฮีเป็นยาง
ผู้ใดว่าอย่าหลอด ปากเสียจริงๆว่าอีกูนี่ สวัสดีกับเธอเลือเหล็กหลายๆคนนะคะเนาะสวยไล่มาถึกสี่หลักสูนั่นน่ะไปหากินเช้าต่างประเทศ
เขาเลย เขาเลยไปไหลพัทยามาดู
เออสิไปไหลพัทยาอยู่เด้อผู้ใดอยู่นั่นแน่บอกแน่เด้อค่ะไหลอุดรไหลพัทยาเขาไปแม่มันเบิดล่ะจนกว่าสิเบิดแรง
ถอดเสื้อให้เบิ่งนะครับผมเงียน
เอาบักพีไหนล่ะมาเบาไปจะสร้างแท้ มาลุงเลิมมาลุงเลิมพูดพร้อมกันสิคะมาลุงเลิม
มักเสื้อแม่ให้เขาว่า
เสือใช้เหล็กสงกรานต์ผู้ใดบ่หยีเขี้ยวปีนิกานกนะจ๊ะพูดไปแลกเขาวาดคุณนะผู้ใดบ่ใส่เสือหยีเขี้ยวปีนิกาคือเหงาตอกศอกบ่ได้กิน ตามมาม่ามาม่าอยู่ไหนวะ
เจ้าคือบอกตลกแท้
เอาตำทะเลเออทะเลมามา
ตามมาม่าแม่เอ้ย ใส่ไหลบ่มาม่า
พอแล้ว
ตามมาม่าเนาะค่ะพี่น้องกันลวกมาม่ามาตลาดนั่นล่ะ ส่วนผสมมาตลาดเบิร์ด
พลทหารปริศราชนาวี
ผู้ใดมาปากเสียแท้ อยากเป็นทหารอยู่นี่อยากถูกซีดา <laughs> โอ๊ยขอบคุณสวัสดีพี่เอิญสวัสดีหลายคนนะคะเห็นนมแม่โมแล้วต้องรีบออกไปตลาดหาซื้อนวงโอ๊ยสวัสดีแม่ไม้นะคะแล้วก็สวัสดีออกก้ามใหญ่คักสวัสดีออกเกคอยเสียกทางกรุงเทพนะคะแล้วก็ไอไอแลนด์เกพัทยาเตี้ยหลอกปอกเหมือนเขียดตำปา
หมวยต้นสีบอกว่าเมื่อคือกะหรี่ถ่ายย่ายเข่าพนันมันมา
ผู้ใดว่าคือกะหรี่เถ่าติเว้ยสูยังสาวยังสวยอยู่เด้ออ่ะพี่น้องทั่วดินใส่ลงไปหน่อยๆนะคะแล้วเขากับคน แล้วก็โยก
โมยอีเปี่ยมมาซื้อปลาแดกน้ำเมตานก็ได้จ้าเพราะว่าปากเหม็นก็ปลาแดกอีกมันด่ากู มึงต้องจัดการมันให้กู
มองที่มาเข้มแท้
พี่โมตัวจริงตัวเล็กนะครับแต่เวลา
อืมกินเลย
ในกล้องดูอ้วน
หรอ
มันมันแอบยอง
ไอ้ไอ้แล้วมันแอบตอแหลกูมันก็เขียดตำปาดนี่
เค็ม
เข้มบ่เอายังตัดบ่
บักนาว
น้าบอก
มีคนบอกว่าเสือเจ้ามาคือผามานหันหมอลำรัตนศิลป์แถวพนะ
โอ้ยผู้ใหญ่มาปากเสียแต่ซัว เขาซื้อมาแพงอยู่เด้อ ขอตอกได้บอแพงนี่เลิศเนาะค่ะเปิดสงกรานต์
เอาเต้นด้วยบัดนี้
ฮึบฮึ เด้งสุดๆให้นมหลุดไปเลย
เฮ็ดท่าไม้ยอกห่างดู
โอ้ยกูเฮ็ดของกูตำอยู่น้อยอีนี่ก็ได้
อ่ะมึงต่ำแล้วมึงต้องเต้นหมายอกหักสักหน่อยนึง
ได้ได้แม่ได้ได้ได้ น้ำบักน้ำกับบ่มีให้สูโอ๊ย ก็สมกับกูซื้อมาแพง ลองซิมดูมันเท่าแค่ไป เพลงดังไปบอตอง แม่เพลงดังไปนะ โอ๊ยได้บอ
ไปแล้ว
โมอีสอนนะโมว่าโจรผ่านละไปใส่ผัวโมสวยหลายพนะมันว่า
อีหยังก่อน
อีสอนนะโมว่าโจรป้าไปใส่ผัวมึงพนะ
อีสอนนะโมฝากถึงอีสอนนะโมผัวพี่เปรมเนาะค่ะเนาะ สุยมาปากดีและสองผัวเมีย
เขาจะไปที่ที่ซ้ำกัน
เขาจะไปที่ซ้ำกับเป่าปลาโมดหรอพูดนึงนั่นน่ะ นี่คนที่ซีมาไหมเนาะพี่ตาลไอไอแรกนี่เป็นผัวอีเปรมไหมทั้งพัทยา
เอาสิ
แมน
เพราะว่าเสือคือกระโปรงวิ่ง
<laughs> ปากเสียเนาะค่ะ
อันนี้ปะ ขอตะล่างยกเวทเจ้าในย่ายกามเจ้าคือชัดดีแท้พะนะ
ผู้ใดล่ะสัว
กัดกัดตัวอีหลี
ระวังนมหลุดเด้อ
ตามมามาอาทีมงานรับไป ขอตารางยกเวทอดปากเสียนะบอกได้น้อยนี่ก็ได้ กูจะนับไปอมค่อยฮอดบ้านได้ละค่ะ สวัสดีไม่ใช่ฝนนะคะนะสวัสดีหลายคนนะคะโอ้ยขอบคุณหลายที่ติดตามหนูหนูกับโตได้น้อยนี่นะคะ หนูบ่มีทางสู่ผู้ใดดอกสงกรานต์นี่ขอปะแป้งเลยเด้อค่ะมวก
โมอีเปมบาโมมือนี่กูบ่ได้ว่ามึงเลยเด๋พะนะมันว่า
อีเป็นบา โอ้ยกูรักมึงเป็นกูหักมึงคือมูคือพวกนี่ล่ะมูพวก
กล้ามนมชัดจัง
กูจะซื้อผู้ชายนวดให้มึงดอกมึงไม่ต้องห่วงดอกมูพวกกูหักพี่น้องมึงเนี่ยคอยประดามูคอยเดี๋ยวอีเป็ดคอยหักมันหลาย
อีไอแลน
เมนูต่อไปตำหอยโคงนะคะพี่น้อง
อีไอแลนด์มาอย่าว่าหนูถอกว่าเป็นแบบเป็นสู้พี่เปรมพะนะ
เอาไอ้และถ้าเป็นผัวอีเป็ดนักพัทยาก็เป็นตี มันบังเอิญอาหารทะเลกินจากเที่ยวนะอีเป็ดแสดงว่าเธอแอบส่งมาให้มันเนี่ยนี่เธอต้องไปทุบกับกระสอนนะโม
ดู ดูพี่โมทีไรรู้สึกจิตตกมากเลยค่ะ
ไอ้พี่ปอบนี่แม่ มาว่าถือมีดถือค้อนถือแสแท้สิมาจีบตกอีหยังอีนี่กูไม่ได้สร้างให้มึงติวหีได้ละ
โม
น่าตาย สิมาจีบตกอีหยัง จีบมึงตกสิมากูจะเอามีดผ่าออกแล้วกูจะดึงให้ค่ะมันตกล็อกนั่นน่ะ
นมพี่โมชิดมากค่ะ
พี่ปอบพ่อพี่เป้า
นมพี่โมชิดมากค่ะชิดรักแร้
ที่แรกๆเฮ้ยกูจะกูด่าเด้อมันนี่เด้อยายแม่ศูนย์เด้อลูกเด้อ ที่แรกๆยังพามาสองรอบสามรอบนายบงนายแบบกระดูดดูดสอง
<laughs> อันนี้คืออย่างเสื้อหรือผ้าคลุมกองยาวค่ะ <laughs> คืออยู่เดี๋ยว
ปากเสีย วันนี้แฟนคลับน้องโมเก่งมากเลยนะคะวันนี้
มา มา
อยากให้อายหักน้องแน่สักครั
มา
ช่วงนี้สนับส้นุนโดย
ง
เดี๋ยวดู โฆษณาช่วงนี้สนับสนุนมาโชว์หมดปัญหากกขาแหลกขีดตะเล่ดำตามหำตามคิดตะลืนหำตามคิดตะลืนหีเอามาทาแล้วจะได้ขาวขึ้นและโดนเลีย มาโชว์มาโชว์ โฆษณาจ้า เป็นอย่างล่ะ ขอมาเพ่งเมียนให้สาวๆหลายๆคนนะคะที่ต้องแอบมาผัวเขาเพ่งนี่เหมาะหลายค่ะ
แซ่บปะ
สงสัยต้องบินไปแก้จมูก
ฮะ
ทำมาแล้วไม่มีความสวย
ผู้ใดล่ะ
สอดน้ำมูกไว้
โอ๊ยกูสิมาแกจมูกหยังดังมึงแปลกคือทางรถไฟสั่งไหมนี่บักสอนนะบอ มึงจะไปให้จดูกอันจมูกอีหยังเอามีอิโต้ผ้าแล้วมึงก็ยัดบังไม่ไฟโลดกูซูน บัดดีหนูดำนะจ๊ะพิตตี้สาวสวยทางกรุงเทพมิติฟานี ฝากถึงอีสอนนะบอนะคะสิบ้าผู้นั้นผู้นี้หาจะแตกอีหยัง
มาคือมาเหลี่ยมคือถาดขางวัดแทลูก
ผู้ใดล่ะ ขอบคุณ <laughs> คนขอนแก่น น่ากินเนาะพะนะอยู่อำเภอโนนศิลาพะนะโอ๊ยผู้ใดสิไปกินเจ้า ไปหาปลูกเห็ดขอนขาวขายปุ่น ผู้ใดล่ะต้องว่าวันหันนี่คือปากดีแท้
นี่นี่ว่า แม่คันชุดเจ้าเป็นสีเหลืองนี่ค่อยว่าเจ้าใส่คือผ่าคุ้มโบสถ์นี่พะนะ
นี่
โอ้ยบักกล้วย
ปลาร้าแม่บัวเรียนป่า ผู้ใดวะ
ที่ตัวดำ
ด่ามึงจะด่ากูคุ้ยหลายยี่นี่ก็ได้ ฟ้าเขียวนะคะเลิศสุดตอนนี้แล้วก็ฟ้าขาวฟ้าทองได้เบิร์ด ใส่ลงใส่ได้โดดพร้อมเข้มนัว เอาฉันใส่สู้รถไปก่อนวันหันนี่ คอยใส่สู้รถไปบ้า
สองเงาก็มีสองทุ่ม
ผู้ใดมาฉันคือผ่ากล่องเงา เสื้ออาบน้ำแม่หนูใส่ยังสี่ไปสงกรานต์ผู้ใส่บ่โหดให้มันดูออกไป ครับ ตอนอันกูใช้ฉันใช้ผงชูรสไปพี่น้องคอยลืม ผู้ใดมาอย่าง อยากเห็นเส้นซูกิเพิ่นเอา
เซนเซ
คางแหลมเป็นเตาหำตูเพิ่นว่าจ้าเพิ่นกับโซ่หำซูมือละบ้าอันนี้อย่างนี่
ปากก่อน
ปากกรนี่โซ่ค่อยซูมือนะคะพี่น้องถอดกางเกงในลงเฟซบุ๊กโซ่ขนหมอยอยากให้เกย์ท่านน้อยๆทั้งในไปเลี่ย วันนี้เพื่อนน่ารักเพื่อนพูดพอพอหน่อยอีเปรม เดี๋ยวกูสิดามึงเหรออีดังมึง เอ้าเปรมผมไม่ได้ว่าเพื่อนเลยนะ โอ้ยหลักการนะเว้ย ใส่ผงชูรสไปก่อนฉันลืมแล้วโอ้ยังมาใส่สิเอามาใส่อีกแน่ แม่นี่หลีบ่ละสูใส่ผงชูรสแล้วบ่แม่นสิ ใส่ไปมา <laughs> เออเพื่อความนัว
อีบีมาแล้วอีบีมาแล้ว
วันนี้อีบีนะคะอีเจ้ามือหวยอย่าไปซื้อเลยกับมันเด้อค่ะงวดประหารนี่เจ็บหนักพันสุดตัวล้องเขาถือกหลาย
สืบสี่คักๆชุดนี้เขาว่า ผงชูรสใส่แล้วแหมสองรอบแล้วเขาว่า
เอาติอุ้ยขอโทษกับว่าเป็นดอกนัวอยู่ดอกเท่ากระได อันนี้หอยโข่งนะคะพี่น้องหายากตะนายได้ยินอยู่บ่ บัดนี้พี่น้องทางเมืองนอกเมืองน้ำกลับมาเมืองไทยสงกรานต์นะพี่น้องสงกรานต์นี่กลับมาบ้านมาซองมาหาแนวกินแซ่บๆยัดติดตะคุยฝรั่งหลาย
อีเป้ว่าคือผ่าถูกลูกนิมิตเนี่ย
ผู้ใดว่า
อีเป้
ปากเสียเนาะ มันก็คืออีดีได้ล่ะกูก็ไม่ได้เถียงเขาได้ล่ะ
กูเลยเปิดโป้งโป้งจึง
เออ อืมต้องขึ้นดู ฮะ สงกรานต์ร้านไม่ปิด สวัสดีสี่พันคนนะครับพี่น้องอ๋อยังห่างกันอยู่เนาะเฮาเนาะอืมขึ้นเหนียวสาวนี้เคี้ยวยังติดตามกันอยู่เนาะขอบคุณหลายๆนะคะให้พระเจ้าถึงเลขนะคะวันที่สิบหกนี่ต้องเมื่อไหร่ดู
ขอเสียงเลยเร็ว
ได้ปะ
สิพาเอาห้องมกหัวไปตากป้ามาเนี่ย มาเฮ้ย
ได้ปะ
เฮ้ยมาเยอะเยอะ
หวยมึงซิมตอนบักฮุงแล้วนะ
เอาบักนาวไปอีก
บักน้าใส่อีกหนึ่งหนึ่งเนาะ
อันสักขาเจ็บเลยเนาะเบากล้องเลยเนาะ
สงกรานต์นี่ไปเล่นไซพี่น้องเอิญข่อยในเด้อสาดน้ำข่อยในเด้อ ข่อยอยากถือป้าแป้งหนูอยากถือป้าแป้ง
มือนี้
ใส่แล้วจ้ะ
ปล่อยเพิ่นไป
สาวีกินี่
ลงทงหาหอยหา
แซ่บค่ะแซ่บ
ป่าเพิ่นสอนอยู่บัวเพิ่นได้หัวมาอย่าจึงหาแม่ดาและโก
ตำหอยโข่งพายุรานเท่ากับนี้
สวยจังชุดนี้น่ารักเป็นตาหยิก
ประมาณหกโมงแลง
ปักกีปากกาโม
ปลาร้าขวดละห้าสิบบาทฮะ
เพื่อนว่ามึงสวยใส่ชุดนี้เป็นตาลาก
มีตังบอก
ผู้ใดอีปากีติญาติเขาด่าตอนนั้นจะมาเบามัวน้ำเฮาจักสี่ละแฟนคลับคอยตบหัวแล้วรูปหลังได้
อยากสิให้ เพิ่นบอกให้ไปเป้าไปเอาหมกหัวในป่าสะกอนเพิ่นไปหอดยันป้าเดินหาป้า
ตอนมึงเก่าๆยัง
ป้า
ว่าไม่อยากกูจะแบบ
เชียร์หอหมกหัวเอาไปป้าป้าป้าไปกันแล้วไปไปกาหัว
โอ้ยอีนิวบอกว่าโก๊ะตีแต่งหญิงตลกจังแล้วนะ
อีนิวติ
แห้งสุดลุกลุกป้าห้องลุก
กูเหมือนคำสีดามึงแล้วนิว
ป้าหัว
สะพอแฟนมึงกินมึงหรอน้องอีปอบปากบานมาสั่นกูเป็นป่วยเปม
หัว หัวบอกว่าเขาไป
เจ้าผู้ใดสิไปสวิ่งกิ้งน้ำพรผู้ใดสิไปจูบปากแน่หลอด
กับเลือดเสียจากหัวแยกลกจากหัวลงตาเลยทาง
สงกรานต์อีกซุปเกมาสิพักกันแต่งโตแบบไรพี่ตาลใส่ส่งสันๆใส่เสื้อกล้ามบอบะนี่
กาตก
เออ
ชอค่อยหน่อยๆสิล่ะค่ะซุปเกก็คืออันสงกรานต์ชะนี่ก็ที่ใส่เสื้อกล้ามล็อกจอกโซ่เต่าหน่อยๆบะนี่ เมามากบะนี่เขาเอาค่อยถูน้องๆนม อุ้ยขอคือเบา
โมงามแห้งปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนงามได้จนปวดท้อง
นี่ละพี่น้องเอ้ยเอาพวกพวกไปฝากป้าจะได้กิน
ผู้ใดมา โอ๊ยมันสวยให้น้องเกณฑ์อ้วนทั้งไหนบุเขาไปเมืองเขาเป็นดังขึ้นไม่ใช่สำ
เหมือนโหนง
ระยะทางมันก็ไกล
ตำหอยโข่งนะคะพี่น้องกินได้ค่ะ โอ๊ย
ไว้ลาย หัวอยู่ดอก
อันนี้ผักเสี้ยนลาว
โมบอกปกรณ์บอกว่า
โอ้แมนผักแป้น
จังสีหา
ผู้ใดมา
จะไปขอนแก่นเอานมมาบ่ายในเดี๋ยวเสี่ยวหางถูพอมา
ผู้ใด
บอกปกรณ์
ประกอนติเอาได้เลยจ้าอุ้ยนางนางโอเคอยู่นั่งคือผู้ชายบานๆนะสิแม่ละนักก็มีขนหมอยแบบหยิกๆอยู่หมองพุง ผู้ชายที่มีขนหมอยหยิกๆอยู่หมองหน้าท้องนี่แซ่บได้พี่น้องอือ โอ๊ยลาอาอยากหอยเพันมาโอ๊ยหอยนั่งหรือ
หอยไหน
อุ้ยลาอาอยากหอยอุ้ย
หอยนี่หรือหอย
ไอ้ หอยหอยนองหรือหอยอันนี้คะ กินตรงตวงคือกันเลย
แต่
เฮ้ยผู้พันเต้าใหญ่พันมาจ้ากันนี่ละเห็ดนมมาสองสามรอบกับเพื่อนผู้ไส้นี่ละจ้า เห็ดนมใส่สงกรานนี่ละจ้าจะได้จำเต้า
แต่หอย หอยนองกินบ่ได้เพราะว่ามันเน่า
อุ้ยหอยนองก็ได้อยู่ได้เอื้อย
มายอกหักเนี่ย
<laughs> อ่ะอหย่างนี่ กุลลิ้นแบบวานกินเวฟโอ๊ยปากเสียเนาะ หอมจังพนว่าโอ๊ยแต่อย่ายวงสินะพี่น้องสงกรานกามูเจ้าจะใส่โป้เลยเด้อค่ะมันสิเกิดอารมณ์ทางเพศแตงพอดีพอดีคอยสิปาแป้งมูเจ้าแห้งๆ ปาแป้งหมองค่อยไหมค่ะ ผู้ชายรอเขากับแลนไปเนาะพี่น้องคอปลาแป้งเลยเด้อแต่ว่าปลาหนาเด้ปลาบองเป้าเลิศๆเนาะค่ะเนาะเอาสงกรานต์เบานัวหัวมวนนะพี่น้องค่ะฮักสุขุสุคนผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้ากับกลับมาบ้านมาซองมาไหวพ่อไหวแม่ปลาแป้งฟังล้ำสิ่งเนาะค่ะจะสิวาจังไดแต่งตัวเบาๆพ่อ
ขอกำลังใจให้พี่มี่ไปเกณฑ์ทหารเลยจ้า
ขอกำลังใจให้พี่มีเป็นเกณฑ์ทหารนะคะผู้ใดเป็นเกณฑ์ทหารกะให้ติดนะพี่น้องเนาะมองมีแห้งขนาดบ่หูติ <laughs> อ่ะช่วงนี้พักโฆษณาแป๊บนึงค่ะมาโชว์หมดปัญหาโค้ขาเนี่ยคิดได้ระดำนะพี่น้องคะถ้าเดี๋ยวบนน้ำจิตตะลุนค่อยแต่เลือนนะ ถ้าลงไปซุปกับถ้อยดาดำๆเหม็นๆเงียบๆนะ ปลาแดกแซ่บปลานัวแม่บัวเรียนขวดละห้าสิบบาทซื้อได้ที่เพจปลาแดกแซ่บปลานัวแม่บัวเรียนฝาเขียวมะไม่เลิศสเปนแตนอ่ะพี่น้องคะสงกรานต์เบานัวหัวมวนผู้ใดกดไลค์ขอคอยรอคอยรวยนะพี่น้องขอให้ถูกหวยใส่สงกรานต์ขอให้ได้โบนัสได้หลายพี่น้องผู้ใดเก็บคิงอยู่กับคอยเศร้าเก็บคิงนะคะเด้อ มักผู้ใดอยู่กับคอยเขามักเจ้าของขึ้นนะพี่น้องเด้อให้เราเห็นความดีของเฮานะคะพี่น้องคะฝากก่อนอย่างไรเขาสวนกวางสุขภาพดีทั่วหน้าป่าไม้เขียวแหล่งท่องเที่ยวหน้ายนชุมชนสะอาดปราศจากมลภาวะปาแป้งข่อยในเด้อสงกรานต์เด้อพี่น้อง
เต้นก่อน
ปณิกระแสเมืองทีมงานนะคะ
มายอกหักเร็ว
เอาเดี๋ยวมาย่อหักก่อนไปเด้อค่ะ อุ้ยน่าเกลียด
มอตาหักกูมาก
เอ้าเอ้าเอ้า ทีมงานมื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะหลายๆคนนะคะ กับกล้องก่อนดีเด้อค่ะทีมงานของเฮานะคะ น้องภูมิแล้วก็น้องต้องนะคะคุณต้องกำลังโชว์โคยนะคะแล้วก็น้องเอ่ออย่างก็ล่ะ น้องปันปันแล้วก็น้องภูมิแล้วก็น้องหนุ่ยน้องต้นนะคะ แล้วก็คุณแม่ของเราค่ะคุณแม่ตาลค่ะมุกหอยกินข้าวกันเด้อค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ